ผมเพียวนะครับทุกคน วันนี้เราจะมาเล่น map ปกป้องบ้านจาก monster นะครับ map นี้ นี่ แบบนี้ ซิว่าเราจะเล่นเป็นยังไงเนาะ ไปเดี๋ยวเราไปเตรียมของกันก่อนนะ แรกของผมก็จะมีเป็นปืน นี้ให้เลือกนะ แล้วก็โลก มาคราวนี้เราจะไปอีกมันมีโลกหนึ่งอยู่เดี๋ยวคลิปหน้าค่อยไปโลกสองนะ นั่นทุกคน แต่ผมจะกดไปโลกหนึ่งเหมือนเดิมทำไมวะ เอาของกันกัน ปืนผมก็จะมีแค่สามสามอันนี้ สี่อันห้าอันนี้ แต่ผมไม่ใช้ผมจะใช้อันนี้ สองหนึ่งเก้า Robux นะ ผมเติมเป็นเซตนี้นะ จะคุ้มกว่าแบบมีกุล แล้วก็เซตนี้นะคุ้มมากนะครับปลดล็อกทุกหอคอยนะครับ เราไปเอาของหอคอยเรากัน เอาระเบิด เอาคาตานะ โอเค โอ๊ะไป เราเอาอันนี้ก่อนเอาอันนี้ ผมมีหมดยกเซตอะทั้งหมดนี้ของผมหมด ไป ไปวางของกัน วางสักประมาณ ขั้นที่สามเฮ้ยเพื่อนอย่าบังเพื่อน เพื่อนเป็นอย่าบัง ระวังของเราตี เอาสักวันตีก่อนโอเค เงินมันมีอยู่สามหมื่น อ๋อ ออโต้ไว้มีอยู่สามหมื่น นี่เราก็ไปเอาซึบ ของเอาของอันนี้นะผมแนะนำเลย ใช้คู่กันดีที่สุด อย่าใช้ปืนกลอันใดอันหนึ่ง อย่าใช้แค่ปืนกล แล้วก็อย่าใช้แค่ระเบิด ก็ใช้คู่กันอย่างนี้นะ จะดีที่สุด แล้วอันนี้ต้อง ต้องขั้นถึงแล้วกัน ตรงนี้ชิป แล้วขั้นเนี้ยหนึ่งสองขั้นนี้ไม่รู้ขั้นนี้ไม่รู้ แต่ว่าสู้ระเบิดได้เลย เอาระเบิดเลย มีลูกมีกันน่าจะเป็นปืนที่ดีที่สุด ในเกม ระเบิดนี้สามเก้า Robux ลองเอา มาระเบิดขนาดยักษ์ หนึ่งอัน คิดว่าดีไหม เดี๋ยวลองโยนก่อนนะทุกคน ขอลองโยนก่อน ไหน ชิป ขอลองโยน เกลียด แต่ซื้อมา ไม่คุ้มเลยทุกคน ผมแนะนำเป็นอันนี้นะระเบิด ดีสุดละทุกคน ดูมันทำงานเนี่ย หนึ่งสอง สามโอ้โหดีกว่าเยอะ แคมป์ประจำผมก่อนนะครับทุกคน ก็อยู่ตรงนี้เดี๋ยวเวลามันขึ้นมา มันจะลำบากเอานะ บอสอะตัวใหญ่อะ ผมแนะนำว่าไปอยู่ตรงนี้ดีกว่า เพื่อนไปอยู่ตรงนี้ เอาลูกระนาดไปยิง ไป ยิงได้สองฝั่งเลยนะ ที่ประจำผม โอเค ปิดหมดปิดหมดครับ เนี่ยตัวเนี้ยไอตัวเนี้ยชื่อเนี่ยเนี่ยเนี่ย เนี่ยคือ minigun มันยิงรัวได้ดีมากเลยนะ เอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวล่อไปตรงนี้ ทีนี้พวกปืนกลจะใช้อะไรนี่เห็นไหมเห็นไหมโอ้โหอย่างโหดอะปืนกลเรา เฮ้ย <laughs> เกือบตายเกือบตาย นี่ มันมีอยู่สองจุดอะที่เราควรไปก็คือตรงนี้แล้วก็บนหลังคาบ้าน นะเดี๋ยวผมถนัดตรงนี้มากกว่า ของผมมันจะมี minigun มัน มันจะเป็น minigun นะมันต้องกดค้างถึงจะยิงได้นะมันไม่ได้ยิงเป็นนัดเป็นนัดนะ มันต้องกดค้างเอา ผมชอบอะมันยิงได้รัวดิ สองร้อยนัดด้วย กระสุน infinity เลยนะเกมเนี้ยโอ้ย ยังสะใจอะสำหรับคนที่ชอบยิงค้างเหมือนผมอะ ชิบไป โดนเป็นไงโหอย่างแม่นนะผมอะโหไปเรียนมาตั้งสองปี สองวันนะ เอ้า ยังไม่ได้ทำอะไรเลยมันตายแล้ว ชิบ ชิบ ขึ้นมาข้างบนกัน โอ้ยไอตัวดำมาไอตัวดำมาทุกคน reload reload ไป เต็ม max เต็ม max เต็ม max ไอตัวดำนี่เลือดโคตรเยอะเลยนะทุกคน ตายไหม ตายยัง ตายยัง ตายแล้ว สวยไม่สวยอะครับ เก็บปืนกัน กลับไปที่เดิมก่อน อ้าว ตกเฉย เราไม่กลัวตายนะ ดูดิ ดู ดูพวกปืนกลเราโห ทำงานแบบขยันขันแข็งมาก อ่ะ ช่วยระเบิดลูกหนึ่ง คือระเบิดหนึ่งลูกมันยิง มัน มันใช้ มันระเบิดสามครั้งอะ โห เสียไปตั้งสามเก้า robux อะไม่คุ้มเลย สามเก้า robux ก็เยอะนะยี่สิบบาทนะทุกคน อืม สิบเก้า สิบเก้าจุดห้าสิบ สิบเก้าจุดห้าสิบสตังค์นั่นแหละ แต่อยากอยากแต่ก็พูดยี่สิบไปเถอะเพราะมันไม่มีให้เติมสิบเก้ายี่สิบสตังค์ ไป ไอ้ตรง shop นั่นคืออะไรอะ ยังไม่เคยไปเลย มีอะไรขายอะ ว้ายเกลือ มา มา โอ้ เออ มันไม่มีเกาะให้ซื้ออะ ไป เดี๋ยวขึ้นไปข้างบนกัน ข้างบนนี่ก็ไปได้นะ มีกล่องไหม มีกล่อง drop ไหม มีปะ มีกล่อง drop ปะ มีไหม นี่นี่มีกล่อง drop สวย ตามหากล่องกัน เห็นไหม เพราะว่าตอนนี้ผมก็ได้ตังค์เพิ่มเรื่อยๆนะ เพราะว่าผมมันมีป้อมปืนนะครับ เงินก็จะ drop ไม่อั้นคน โคตร genius อ่ะ <laughs> เก็บไปแล้ว มีตรงไหนอีกปะน่าจะหมดแล้วแหละ เพราะผมไปหมดแล้วยกเว้นตรงนั้น มันยังไม่เคยไปปะตรงนี้ก็ได้ แต่ตรงนี้เหมาะสำหรับคนที่ใช้ sniper นะครับ นี่ตรงกลางๆเนี้ย แล้วก็กล แล้วก็ปืนจักรกล ยิงกลเลย จะไม่ค่อยถนัดสำหรับผมเท่าไหร่ แต่สำหรับคนที่กลัวตายอ่ะ อยู่ตรงนี้ได้เลยนะ รับประกันว่าคุณจะไม่ตายแน่นอน ยกเว้นถ้าไอ้พวก monster มันจะเข้าบ้านเราได้นะ ถึงจะตายโอ้ยแล้วเพื่อนจะล่อมันไปทำไมล่ะ ไกลกว่าเดิมอีกนู่น เดี๋ยวยิงให้ ไหนแล้วอ่ะ อยู่นี่ปะอยู่นี่ ตายยัง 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 ตายเหอะ สวย แตก มีอีกปะ ไอ้แดง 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 ไอ้ตัวแดง ตัวแดง ตัวแดง อุ้ย ตรงนี้น่าหนุก ไปยิงดีกว่า ยิงกราด ยิงกราด ปรืด ปรืด บาย ยาวๆครับเรา ยาวๆ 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 ชึบ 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 อือ ป่ะ เอาลองกองไปกินสัก หนึ่งลูก แต่แตกในปากสามครั้งโคตรอร่อยอ่ะ เนี่ยเห็นไหมซอมบี้ชอบมากเลยเห็นไหมเดินมากินอะ ลองกองน่าอร่อยมากเลยนะทุกคน ไป อยากรู้ว่าตรงนี้มันเข้าไม่ได้เหรอ เนี่ยมันเข้าไม่ได้อุ้ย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  อ๋อไม่นะไม่โหลดอย่างช้าเลย ไหนตะกี้ได้ปืนอะไรมาอ๋อได้ปืนนี้มา ปืนนี้ยังไม่ได้เลย ปืนนี้ด้วย เนี่ยปืนเนี้ย ไปยิงไปยืนยิงอยู่ข้างบนอ่ะ ดีนะ ไปไปที่แคมป์เราดีกว่าเรา มีอยู่สี่หมื่นอ่ะ <laughs> ไม่รู้จะซื้ออะไรดีอ่ะทุกคน เพราะว่าผมก็ซื้อทุกอย่างแล้วนะที่มันจำเป็นอ่ะ สำหรับเงินสี่หมื่นบาทเพราะว่าปืนกับอาวุธผมก็น่าจะมีแบบดีที่สุดในเกมอะ ไอ้เลื่อยนี่ผม เคยเห็นเขาใช้อ่ะมันน่าจะไม่ค่อยดีมากนะ คาตานะอุ้ย ผมว่าคาตานะน่าจะดีที่สุดแล้วนะทุกคนนะ แต่ปืนเนี่ย คือผมชอบอะมินิกันอะไม่รู้ว่าปืนไหนที่ดีกว่าอีกไหมแต่ผมชอบปืนเนี่ย นะทุกคน ชื่อ ยิงยิงกาอู พี่ดำมาพี่ดำมา โหลดโหลดโหลดลี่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  เอายิง ว่ะยิงพี่ดำยิงยิงยิง เป็นไงเป็นไงเป็นไง แตกไหมแตกไหมแตกไหมพี่ แตกแตกไปเถอะ เออตายแล้วแหละมั้ง บังคับเลยแหละไม่ตายก็ต้องตายโอ้พี่แดงมา ชิบ ยิงกาดยิงยิงกาดครับ บาย ดูสิมันจะขึ้นบ้านเราได้ไหมเนี่ย โอ้ยฐานแล้วโคตรแข็งแกร่งนะครับเฮ้ยถ้ามันมีวันระบุไว้เหมือนเก้าสิบเก้าคืนเนี่ย คือมันน่าจะสนุกมากเลยนะแข่งกันว่าใครจะไปได้ไกลกว่ากันอะไรเงี้ย เออ น่าจะได้อยู่นะทุกคนนะ แบบให้เล่นสักประมาณสิบคนอะไรเงี้ย <laughs> น่าจะได้อะนะ ไอ้สองคนนี้มันมาด้วยกันตลอดเลยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย มันขึ้นไปได้ไง เฮ้ย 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 ไหวไหมเนี่ย เออ ได้ไหม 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 โอ้โห อาสูรเข้ามาในบ้าน เฮ้ยเพื่อน ช่วยกันหน่อย ช่วยกันหน่อย โอ้โห อดเลย ป่ะ งั้นก็สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับทุกคน บ๊ายบายครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม ฝากกดติดตามคลิปต่อไปของเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบายครับ